โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเล่นเกมเราก็จะเล่นผ่านมือถือผ่านคอมพิวเตอร์หรือผ่านบอร์ดเกมใช่ไหมครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเล่นเกมโดยการใช้สมองในการคิดในการรับรู้ แต่จริงๆแล้วมันมีเกมอีกประเภทหนึ่งที่เราต้องใช้ทั้งร่างกายในการรับรู้และในการสร้างประสบการณ์คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมารู้จักกับคำว่า embodiment สวัสดีครับแจ็คกี้นะครับเป็นนักออกแบบเกมและผู้เชี่ยวชาญด้านเกมศึกษา embodiment คืออะไร embodiment คือการคิดด้วยร่างกายปกติแล้วเวลาเราคิดหรือเราเจอสถานการณ์อะไรบางอย่าง เราใช้สมองในการประมวลผลในการพิจารณาถูกไหม ซึ่งแต่จริงๆแล้วนะมันไม่ใช่แค่สมองเท่านั้นนะที่สามารถประมวลผลได้ ร่างกายของเรา ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรา ก็สามารถประมวลผลและคิดและเรียนรู้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยปกติเกมที่เราเล่นไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือ เกมคอนโซลหรือบอร์ดเกม เราจะใช้แค่มือเป็นการหยิบจับและในการกดปุ่มต่างๆ ซึ่งสิ่งส่วนใหญ่ภาระในการคิดจะไปอยู่ที่สมองทั้งหมด สมองจะมองภาพและคิด strategy สมองจะมองภาพและตัดสินใจ แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับร่างกายไม่ว่าจะเป็นความกลัว การอกหนาวสั่น หรือประสาทสัมผัสของด้านลิ้มรสหรือประสาทสัมผัสของกลิ่น เราไม่รับสิ่งนั้น เพราะสุดท้ายปุ๊บภาพที่เราเห็น มันคือแค่หน้าจอ หรือชิ้นส่วนพลาสติกบางอย่างที่อยู่บนบอร์ดเท่านั้นเอง ดังนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องใช้ตัวเลขในการมานั่งให้ feedback กับเราว่าสิ่งนี้มีค่าเท่าไหร่เราควรจะแพ้หรือชนะหรือกลัวมันอย่างไร แต่ในเรื่องของ embodiment คือสิ่งที่แตกต่างกัน เพราะเราไม่ต้องใช้ตัวเลขเลยครับ เราสามารถรับรู้ความรู้สึกต่างๆ จากประสาทสัมผัสได้ด้วยร่างกายของเรา ยกตัวอย่างเช่นบ้านผีสิง เวลาเราเล่นบ้านผีสิง เราเอาตัวเราทั้งตัวเข้าไปในบ้านผีสิง เราคือตัวละคร เราไม่ได้ควบคุมตัวละคร และเราจะสัมผัสได้ถึงความเย็น ความมืด ความกลัว ทุกๆอย่าง ความ excitement ที่เกิดขึ้นจากการเราเดินเล่นในบ้านผีสิงนั้น หรือแม้แต่การเล่นรถไฟเหาะ การเล่นรถไฟเหาะเราใช้ร่างกายของเราในการเข้าไปนั่งกับเครื่องรถไฟเหาะแล้วเราสัมผัสความสนุกความกลัว และความตื่นเต้นจากการเล่นรถไฟเหาะหรืออีกประเภทหนึ่งคือ escape room ที่เราต้องไม่ไข puzzle แต่เราไม่ใช้แค่สมองเท่านั้น เพราะว่าประสาทสัมผัสของเรามัน trigger กับอุณหภูมิ กับแสง เสียง สีทุกอย่างในห้องนั้น นี่แหละคือการเล่นเกมโดยใช้ทั้งร่างกาย ดังนั้นความสุขที่ได้รับมันคือความสุขแบบ sensation ที่เราใช้ทั้งร่างกายในการรับรู้ความสนุกความตื่นเต้นและอารมณ์และประสบการณ์ตรงนั้น เราไม่ได้ควบคุมตัวละคร แต่เราคือตัวละครใน Magic Circle ของเกม หรือการเล่นประเภทนั้นนั่นเอง และสำหรับใครที่อาจจะเบื่อกับการต้องเพ่ง ดูหน้าจอต้องใช้แค่นิ้วในการกดแต่อยากสัมผัสประสบการณ์ embodiment โดยใช้ทั้งร่างกาย ก็ลองไปสัมผัสเกมนี้ดูผ่าน physical เกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านผีสิงรถไฟเหาะหรือ Escape Room กันนะครับ